เมื่อน้องเอบิเกลเจอน้องหมา งานนี้ไปไม่ถูกเลยทีเดียว ล่าสุดน้องเอบิเกล รังษีสิงห์พิพัฒน์ทายาทของคุณแม่ชมพู่อารยา และพ่อน็อตวิศรุตที่ต้องบอกเลยว่ามีสิ่งหนึ่งที่น้องเอบิเกลดูกลัว ถึงปากจะบอกว่าไม่กลัวแต่ตัวสั่นเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งน้องเอบิเกลได้มาเป็นนางแบบให้กับแบรนด์ของพี่ชายอย่างสายฟ้าพายุในการถ่ายแบบเสื้อมงคลต่างๆ โดยวันนี้น้องเอบิเกลก็ใส่มาด้วยสุดน่ารัก แต่งานนี้น้องเอบิเกลได้เห็นน้องหมาและอยากเล่นมากๆ จนทำเอาเดินมาใกล้ๆน้องหมาแต่งานนี้ตัวสั่นเลยทีเดียวหลังจากที่ได้ยินเสียงเห่าของน้องหมานั่นเอง ซึ่งต้องชื่นชมจริงๆว่าน้องเอบิเกลดูน่ารักและใจกล้าแบบสุดๆ ถึงตัวจะสั่นขนาดไหน แต่ปากก็ไม่กลัวเลยสักนิดค่ะ แสดงว่าในนั้นอากาศหนาวหรือเปล่าคะ จึงทำให้ตัวสั่นน่ารักจริงๆ และจังหวะในการยักไหล่ของน้องเอบิเกลก็ทำให้รู้เลยว่าเด็กคนนี้ต้องเฟี้ยวอย่างมาก ส่วนเรื่องความสาวก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ อายุยังไม่ถึง2 ขวบแต่ดูสวยอย่างมากเลยทีเดียว โตขึ้นมาจะต้องเป็นซุปตาอย่างแน่นอน ขอให้น้องเกลมีความน่ารักสดใสแบบนี้ตลอดไป มั่นใจค่ะว่าถ้าน้องเอบิเกลเจอน้องหมาที่ไม่เห่ามากมาย และเป็นมิตรน้องเอบิเกลจะได้อุ้มอย่างแน่นอน เพราะน้องเอบิเกลเคยเห็นสัตว์หลากหลายชนิดและไม่กลัวเลยสักนิด ไม่ว่าจะเป็นนกยูง ฮิปโป ยีราฟ ม้าลาย และสัตว์อื่นๆอีกมากมาย ก็ไม่เคยกลัวสักนิด แต่พอได้ยินเสียงเห่าก็อาจจะมีอาการเกรงบ้าง ไม่ต้องตกใจนะคะน้องเอบิเกลขาขอให้ความน่ารักสดใสของน้องเอบิเกลมาเต็มแบบนี้ตลอดไป แฟนคลับพร้อมจะดูทุกๆพัฒนาการอันน่ารักของน้องเอบิเกลค่ะ ขอขอบคุณน้องเอบิเกลและคุณแม่ชมพู่อารยา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ